ถ้าวังหลังนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเมย์ไปกล้องหลังก่อน พอไม่มีคนนะคะ เงียบกริบ ไอ้ยะ สวัสดีค่ะ โน่นนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็จะมีแสงหน่อย ฝั่งนี้เงียบมืดอื้อเต๋ออยู่ นะ ดูดอกไม้นะคะ สีแดง ฟ้ายามค่ำนะคะ มืดจริงๆค่ะ กว่าเมย์จะมาถึงตรงนี้ก็มืดเสียแล้วนะ ดูฟ้า อุ้ย มองเห็นดาวอยู่นะเนี่ย มองด้วยกล้องไม่เห็นนะคะ มองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่นะ ไม่เหมือนฟ้าที่ต่างจังหวัดนะคะ จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นี่มืดอือเต๋ออยู่ เดี๋ยวนะ เมย์ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ โอ้ พระเจ้าที่รัก <laughs> นางกำลังอัปโหลดอยู่ ไม่มีการเชื่อมต่อว่างั้น นี่เป็นเรือข้ามฟากนะคะ คนบางเบาทีเดียวนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เมย์กำลังเลือกเดินทางกลับบ้านนะคะด้วยเรือหรือว่าเมย์จะ เดินทางด้วยรถดี ถ้ามาอยู่ตรงนี้ปกติเมย์ก็เลือกเดินทางด้วยเรือนะคะกลับบ้านสวัสดีค่ะโต๊ะเต ขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้เมย์ยืนอยู่ ท่าวังหลังนะคะโต๊ะเต ว่าจะมาดูภูมิทัศน์สวยๆสักหน่อยแต่เมย์ออกมาค่ำไปหน่อยมืดแล้วนะคะ นี่ก็จะมีเรือข้ามฟากนะคะมาเทียบท่าเนาะ ปกติสมัยเมย์ทำงานอยู่ที่นี่เมย์จะชอบมากเลยนะตรงนี้ ทุกเช้าทุกเย็นเมย์ก็ต้องวิ่งข้ามตรงนี้นะคะแต่ วันนี้มันก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะบรรยากาศเนาะ แต่เมย์ว่าดีกว่าเมื่อก่อนนะพูดถึงอะนะตรงนี้ พี่น้องคนบางเบามากเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ขอบคุณมากโตเต เดี๋ยวนะเมย์ก็เข้าอีกเครื่องหนึ่งของเมย์ยังไม่ได้อยู่ กันดารคนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะนี่ร้านกาแฟที่เมย์ชอบกินก็วันนี้ปิดร้านไปแล้วนะคะก็ไม่ได้กินเนาะ ลด10 บาทเหรอลด10%หรือ10 บาท อร่อยนะคะแก้วหนึ่งประมาณ50 บาทเนาะร้านนี้ นั่งกินชมวิวนั่นเองขอบพระคุณมากๆค่ะ เงียบตัวแต่ไม่มีคนเลยตรงนี้ดูดิ มีแต่เสียงเรืออื้ออึงเสียงดังหนวกหูไหมอะ มือเมย์ก็ยกโทรศัพท์ไว้อยู่นะคะอีกอันหนึ่งก็ไปเล่นเนาะ ได้แล้ว นะถ้าเป็นตอนเย็นๆบรรยากาศตรงนี้ถือว่าดีทีเดียวนะคะแต่วันนี้มันค่ำแล้วเนาะ6 โมงอะไรค่ำมืดอื้อตือเลยนะคะ ว่าจะเอาอีกช่องหนึ่งไลฟ์อีกช่องหนึ่งเมย์กำลังอัปโหลดวิดีโอตั้งแต่ตอนกลางวันป่านนี้ยังไม่เสร็จอยู่นะโตเต๋ เดี๋ยวเมย์เข้าไลฟ์ของตัวเองก่อน <laughs> เมย์เริ่มเมื่อยมือแล้วนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆตอนนี้นั่งอยู่เก้าอี้แล้วนะคะ เข้าไลฟ์ตัวเองก่อน ว่าไม่ใช่คุณครูมารอที่บ้านแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โหเสียงดังนะ อันนี้เอาขึ้นเอาลงไม่ได้นะคะเดี๋ยวเมย์จะเดินไปมุมโน้น เมย์กำลังเลือกว่าจะเดินทางกลับด้วยเรือหรือรถ อันนี้ก็จะมองเห็นตรงนู้นเป็นวัดอรุณเนาะ วิบๆอยู่ไกลๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเมย์มันยืนอยู่ตรงสว่างสว่างก่อน โน้นนะคะที่เห็นแวบๆไกลๆไกลๆ นี่เป็นวัดอรุณนะคะ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะไปอยู่ที่นั่นแน่นอนนะคะแต่ว่าเมย์มาค่ำ ไปหน่อยก็ ไปวันเกิดใครคะ ไปวันเกิดใครคะ เอาไปวันเกิดใคร ขอบคุณนะคะฟ้าก็ไม่เป็นใจนะคะออกมาสีแบบนี้เนาะ ห่างหายไปนานไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์ อันนี้ของโตเตเลยตอนนี้นะคะ วันนี้เมซูมอยู่ เดี๋ยวย่อนางลงไปก่อน นี่เป็นท่าน้ำท่าวังหลังนะคะ ท่าวังหลังท่าพานนก นะ เรือที่เมย์จะนั่งไปกำลังเข้ามานะคะ ถ้าเมย์นั่งจากตรงนี้เมย์ก็ต้องไปลงไอคอนสยามนะคะ มันก็จะต้องนั่งรถย้อนกลับมาอีก เพราะฉะนั้นเลยเลือกว่าจะไปทางรถดีกว่านะแท็กเดียวผ่านนะคะ แต่รอนานนาน
มันก็จะต้องนั่งรถย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นเลยเลือกว่าจะไปทางรถดีกว่านะแค่เดียวผ่านนะคะ
ให้เห็นวัดอรุณ
รอนานนาน
ลิบๆมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะเมย์ว่าพื้นที่กรุงเทพนี่เนาะ
เพราะฉะนั้นเลยเลือกว่าจะไปทางรถดีกว่านะแค่เดียวผ่าน
ถ้ามองมุมสูงนะคะ อันนี้เมย์อยู่มุมไม่สูงมากเนาะก็จะเห็นประมาณนี้นะ รอบนู้นแต่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอะไรวัดพระแก้วหรือยังไงนี่ หรือมุมนี้ไหม
ไม่สูงมากแล้วก็จะเห็น
มองระยะไกลนะคะ วัดพระแก้วอันนี้เป็น ร้านอาหารนะคะที่หน้าตาดีที่สุดในตรงนี้เลยเนาะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะที่เรามองเห็นอยู่นี่เนาะ
แก้วอันนี้เป็น
ตอนนี้ก็เรือข้ามฟากข้ามมาจากฝั่งนู้นคนไม่มีเลยวันนี้คนน้อยนะคะประมาณเท่านี้
ที่ฝั่งตรงข้าม
เนาะ
ก็เรือข้ามฟากข้ามไปจากฝั่ง ตลาด
อ๋อนี่เมซูมอยู่ใช่ไหม โอ้โหนางซูมอยู่นะคะถ้าซูมอยู่ก็จะยึกยือเยอะนั่นเองเนาะ ทัศนียภาพในกรุงเทพอ๋อตัวนี้เขาย้ายไปแล้วเดี๋ยวเมย์ย้ายมามุมนี้ก่อนนะคะ ก็จะมาส่องมุมนี้เนาะเดี๋ยวเมย์ก็กลับบ้านแล้ว โอ้ย
ทัศนียภาพในกรุง
นะคะนี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะที่มีชาวต่างชาติเนาะนั่งกิน
มาส่องตรงนี้เนาะ
กันเยอะแยะมากมายนะคะ ไกลออกไปตรงนี้ก็จะเป็นแถวแถวโรงละครภัทราวดีนะคะภัทราวดีเนาะตรงนี้เป็นโรงแรมของเขา
ไกลออกไปตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้นะคะคือตึกตรงนี้เนาะ
แถวแถว
เลยเป็นนู่นก็เป็นวัดอรุณนะคะตรงนี้นะ
ตรงนี้
มองมุมไกลๆมันก็สวยดีนะคะเป็นแสงสีทอง พุ่งขึ้นมาเนาะ
ก็เป็นวัดอรุณ
เมย์น่ะลืมชื่อร้านอาหารร้านนี้แล้ว เนื่องจากเมย์ไม่ได้มานาน อุ๊ยเสียงเพลงเข้า
เมย์ลืมชื่อร้านอาหารร้านนี้แล้ว เนื่องจากเมย์ไม่ได้มานาน
นี่ก็เป็นเรือข้ามฟากนะคะ ที่เขารอคนลงแล้วก็จะข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ เดี๋ยวเมย์จะต้องเดินย้อนกลับไปนะคะ แต่ ทางที่เมย์เดินมาเนี่ยมันจะมืดนิดนึงเนาะ
เป็นเรือข้ามฟากนะคะที่เขารอ
เมย์จะต้องลงไลฟ์แล้วเมย์ค่อยจะเดินกลับไปนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวเมย์จะต้องเดินย้อนกลับไป
ถ้ามันเดินตรงตลาดเลยก็ถือโอกาสไปเลยเนาะแต่ตรง ตอนนี้มันก็จะมืดๆนิดนึงเนาะ หรือว่าเมย์จะเดิน
ถ้ามันเดิน
ตัดตลาดตรงนี้ไปแต่ตอนกลางคืนเมย์ไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เพื่อที่เมย์จะกลับไปขึ้นรถฝั่งทางโน้นนะคะ เมย์เลือกที่จะไม่ขึ้นไปทางเรือละ
ไปแต่ตอนกลางคืนเมย์ไม่รู้ว่ามัน
ตอนแรกว่าจะมาลงเรือนะคะพี่น้อง
จะกลับไป
อ๋อแต่เรือนั้นมันหมดประมาณ6 โมงเนาะ
ที่จะไม่ขึ้นไปทางเรือละ ตอนแรกว่าจะมาลงเรือนะคะ
รอบสุดท้าย6 โมงนะคะพี่น้อง รวมทั้งเรือด่วนเจ้าพระยาด้วยเนาะไปทางรถค่ะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อนนะคะ
รวมทั้งเรือด่วนเจ้าพระยาด้วย
ว่าจะไปต่อที่ไอคอนนะคะพี่น้องความตั้งใจเนาะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อน
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนแผน
รวมทั้งเรือด่วนเจ้า
รักแค่ไหนจนทำ คนรักที่คุณบอก ยังไม่รู้มันร้องไห้อยากไม่อยากไป
เดี๋ยวเมย์พาไปดูตลาดวังหลังยามค่ำคืนนะคะแต่เมย์ว่าเขาปิดไปหมดแล้วแหละตอนนี้นะ เดินมันจะยึกยือลายตานิดนึงนะคะพี่น้อง วังหลังนี่นะคะ ยามค่ำคืนมันจะไม่เหมือนคลองถมนะ โอ้ยเก้าอี้น่านั่งร้านอาหารนะคะ ร้านต่างๆก็จะปิดไปหมดแล้วนะ ประมาณนี้นะคะถ้าเป็นกลางวันก็จะคาคลั่งคึกคัก ร้านค้าอุ๊ยตรงนี้เมย์สามารถเดินตัดออกไปได้ไหมนี่ เดี๋ยวเมย์ลองดูออกไม่ได้ซะละ นี่ร้านเขาปิดหมดแล้วนะคะ เออร้านกาแฟ เดี๋ยวเมย์ จะโดนปิดไว้ข้างในนี้หรือเปล่า อันนี้เมย์ชอบบันไดสวยดี ไปของคนอื่นเฉยเลย มือก็จะไม่ว่างนะคะ ปึ๊บ ชึดอ๋อจะเงียบแบบนี้นะคะตอนนี้ ไม่ค่อยน่าเดินเดี๋ยวเมย์ออกทางด้านนี้ดีกว่านะคะ
ชอบมีความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำเรา
ของตัวเองยังไม่ได้เลยค่ะดีดออก ขี้ร้ายหลาย <chuckles> น่าเงียบมากเลยนะคะพี่น้อง เออพอกลางตอนเย็นๆเนี่ยมันจะคึกคักนะคะแต่พอตอนนี้ก็ถือว่าแบบเนี้ย ดูจะร้างๆไปนะน่ากลัวนะเนี่ย เมย์จะเลือกเดินตรงไหนดี เอาตรงที่โล่งๆดีกว่าเนาะเมย์ไม่ชินกับมันมืดๆเนาะค่ะไม่ใช่คนพื้นที่เนาะ ชื่อ ศิริราชนั่นเองนะคะไป โอ้ยขาชา ปกติก็จะขายอาหารนะคะแถวนี้เต็มไปหมดเนาะแต่วันนี้
อย่าวิ่งเดี๋ยวรถมา
ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะตลาดตรงนี้เนาะ โอ้ย น่องขาชาเจ้า อีกเครื่องหนึ่งของตัวเองก็ใช้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีมือถือนาง เข้าไปปุ๊บดีดออกเลยนะ โตเตถ้าโตเตติดอะไรโตเตก็ไปได้เลยนะไม่ต้องห่วงเมย์นะเนี่ยเมย์เดินออก ตรงนี้ก็ถึงรถที่เมย์จะขึ้นแล้วนะคะ อาหารก็ไม่มีให้ดูเพราะว่าเขาขายอ่ะ น่าจะหมดไปแล้วขนมไข่โบราณนะคะ ถั่วต้ม ขนมครกนะคะ เดินต้องระวังถ้าตรงนี้มันไม่เรียบเท่าไหร่เนาะ ปกติเป็นร้านค้าทั้งหมดเลยนะคะแถบนี้แต่วันนี้ไม่มีแล้วเนาะ ขายหมดแล้วนั่นเองถ้าเหลืออยู่ไม่กี่ร้าน เมย์ว่าจะนั่งเรือกลับไปทางโน้นก็ไม่ได้นั่งแล้ว นี่เป็นร้านที่เหลือนะคะ นี่สมัยที่เมย์ ข้ามฝั่งนี้เมย์ก็ยังได้กินร้านนี้อยู่นะตอนนี้นางก็ยังขายอยู่นะคะ อันนี้ผลไม้นะคะสตรอเบอรี่อุ้ยอันนี้น่ากินเนาะ มะยงชิด มะยงชิด ขนมปัง เมย์ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วเพราะเมย์มีกุ้ยช่าย <chuckles> เยอะเลยทีนี้ เดี๋ยวจะกลับไปทอดนะคะ <chuckles> คุณน้าบอกว่าให้กลับไปทอดกินเองเลยจ้ะ เออมานะคะเลยร้านอาหารนี้เมย์ก็จะลงแล้วนะคะ ชีนะยังขายอยู่นะคะ ปกติเขาขายเต็มไปหมดเลยนะคะแถบนี้แต่ตอนนี้นี่ อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลนะคะเขาก็จะซื้อพวกนี้แหละขึ้นไป ญาติคนไข้โอ้ได้กลิ่นอันนี้แล้วหอมชะมัดเลยไอ้ ไส้กรอกอีสาน กับ แหนมเนาะโอ้เวลาปิ้งแล้วหอมมาก โอเคนะคะทุกคนเมย์ขออนุญาตลงแล้วมันเดินไม่สะดวกเลยนะคะดูทางเดินเนาะ ขรุขระมากๆขอบพระคุณมากๆค่ะโต๊ะเตเมย์ขออนุญาตลงก่อนนะคะ โอ้